จากกรณีที่เมื่อวานนี้ผมได้นำเสนอเรื่องราวของชีวิตคู่รักนะครับ ซึ่งเป็นพ่อเฒ่าคือคุณตาบุญมีอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี และนางเยื้อนอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีนะครับ ซึ่งทั้งคู่นั้นได้ครองรักกันมานานกว่า สิบ ปี และอาศัยกันอยู่ภายในพื้นที่ของกองทัพเรือชุมชนบ่อสอง เขตตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ได้พบรักกันที่สถานีรถไฟนครปฐมเมื่อ สิบ กว่าปีก่อน ตั้งแต่นั้นมาจึงเป็นจุดเริ่มต้นของความรักทั้งสองนะครับ ซึ่งทั้งสองก็ได้เดินทางมาตั้งรกรากกันอยู่ที่อำเภอสัตหีบ ณ ที่แห่งนี้นะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ แต่จากกรณีเมื่อวานนี้นะครับ ที่ผมได้นำเสนอเรื่องราวไป คือคุณตานะครับ อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนั้น ได้กำลังเข็นรถเข็นสามล้อนะครับ โดยมีภรรยาคือนางเยื้อนนั่งอยู่บริเวณท้าย ซึ่งนางเยื้อนนั้นก็ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณขาทำให้เดินไม่ได้นะครับ ซึ่งเป็นแผลติดเชื้อจากโรคเบาหวานนะครับ ด้วยเหตุนี้เองนะครับทำให้คุณตานั้นต้องเข็นพาคุณยายออกจากบ้านไปรักษาที่สถานีอนามัยบ้านเตาถ่านนะครับ รวมระยะทางไปกลับเกือบ สี่ กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ จากกรณีดังกล่าวนะครับ ซึ่งคุณหมอนั้นก็ได้ทำการรักษาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็บอกว่าให้ทั้งคู่นั้นในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ให้คุณตานั้นนำคุณยายมาทำบาดแผลทุกวันเพื่อป้องกันการเกิดบาดทะยักและไม่ให้เกิดแผลติดเชื้อนะครับ ด้วยเหตุนี้เองนะครับ ผมเองรวมถึงน้องทหารเรือรายหนึ่งนะครับ ก็ไม่อาจทนเห็นความทุกข์ยาก หรือเห็นความยากลำบากนี้ได้นะครับ จึงขออาสาเดินทางมาช่วยเหลือคุณตากับคุณยายในวันนี้ ส่วนจะช่วยเหลือคุณตากับคุณยายอย่างไร เดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะครับ ดีตา ตาสวัสดีจ้า ยายสวัสดีจ้า มารับแล้วฝนจะตกแล้วด้วยสิ
จ้าจ้า
ยายต้องมีมีร่มไหมครับตา
มีมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปนิดนึงนะแต่ก็ถึงแล้วเนาะ
เอาเจอไหมกางเกงแม่เลยนะ
โอ้ยเรียบร้อย แกนั่ง อุ้ม เดี๋ยวให้นุ่งกางเกงก่อนครับ ให้คุณยายก็นุ่งกางเกงก่อน
กางเกงก็
อ่ะอุ้มดีลูก อ่าอ่าปอถนัดไหมข้างนั้นถนัดไหม ปึ๊บโอเค ค่อยๆอุ้มลูกเดี๋ยวล้มลูก ยายนั่งหลังเลยครับ ตาอุ้มเลยตาตาไหวไหมครับ ขึ้นไหวไหมครับตา อ่ะปอพยุงตาขึ้นหน่อยลูก
ตาก็ไม่ค่อยสบาย
อ่าตาอุ้ม
เมื่อวานก็ไปนอน
ตาเกาะไว้อ่ะ
ก็ไม่เห็น เราก็ต้องเอาเอาข้าวเราก็ไม่มีจะกินนะ
ครับ
ต้องเป็นห่วงเขาอีกนะ
เอาเขาเข้ามานิดนึง
ไม่มีญาติ
ไม่ไม่ไม่มีคนดูแลเขาเลยเหรอป้าอยู่กันสองคนตายายเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ ไหนเนี่ยเหรอ
เนี่ย ครับ
อันนี้เขาก็อยู่ของคนตายายเขาก็มีหลานมาดูบ้างอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวผมไปดูให้
อืมตรงนู้นตามองไม่เห็น
ครับ ครับ อ่ะ ตาอย่าเข้าไปเลยครับ แป๊บหนึ่งนะนั่งแป๊บหนึ่งนะครับ
ตัวจริงก็มาที่กระยุกติกบาท
เมื่อไหร่มาคะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
นะ
ครับ
เดี๋ยวศึกษาดูมันไม่มี
ครับในขณะนี้ผมก็ได้ช่วยเหลือคุณตากับคุณยายขึ้นมาบนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังพาเดินทางไปยังสถานีอนามัยบ้านเตาถ่านนะครับเพื่อทำการรักษาบาดแผลเส้นทางที่ท่านเห็นอยู่ในเวลานี้นะครับเป็นเส้นทางที่คุณตากับคุณยายจะต้องเข็นรถเหมือนเช่นเมื่อวานนี้นะครับแต่ในวันนี้ผมก็ได้ขันอาสาที่จะไปขอส่งให้นะครับเพราะว่ามันเป็นระยะทางที่ไกลเกือบสองกิโลเมตรรวมถึงมันเป็นถนนสายหลักที่มีรถวิ่งไปมาขวักไขว่นะครับจึงทำให้อาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้นะครับจากรถที่วิ่งไปมาบนท้องถนน ผมเองกับน้องทหารเรือนะครับจึงได้ขันอาสาที่จะไปส่งให้นะครับเพื่อที่จะให้คุณตากับคุณยายไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยและไม่ต้องลำบากและคุณยายก็จะได้รับการรักษาจากหมอเป็นอย่างดีนะครับและหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาส่งคุณยายเข้าไปรักษาบาดแผลกันนะครับ ดีนะวันนี้ไม่ต้องไม่ต้องเข็นแล้วนะเดี๋ยวผมมารับทุกวันหมอเขาให้มาทำกี่วันนะตา
ยังไม่รู้เลย
หรอเดี๋ยวถามคุณหมอเนาะ เดี๋ยวคุณตาคุณยายอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมรออยู่ด้านนอกเพราะว่าคนไข้ข้างในเขาเยอะเนาะเดี๋ยวเสร็จแล้วผมก็รับกลับนะ รอแป๊บนึงนะครับเอารถอยู่ อ่ะ เปิดเลยลูก เดี๋ยวให้คุณยายลงก่อนนะตานะ อ่ะอุ้มยายลง อ่ะอุ้มลง อ่ะ
ขออนุญาตนะครับ
อุ้มเลยลง ประคองคุณตาลงได้ลูก อาปอเข็นเข็นไปข้างในลูก
ขออนุญาตครับคุณยาย
คุณตาพาไปเลยครับตรงไหนครับ
ตาเดินนำจูเข็นครับอะไร
อ่า นำเข้าไป ตามคุณตาไปเลยลูก ถามหมอเลยนะกี่โมงนะ เข็นเข้ามาเลย ไปข้างในเลยลูก อ่า อุ้มไหวไหม อ่าอุ้ม
จะพาลงไหมปกติคุณยายขึ้นยังไงอ่ะถ้าแกขึ้นเองกันได้ก็
<laughs> อุ้มอุ้มเดี๋ยวให้น้องอุ้มก็ได้ครับ เอาคุณยายเอาหัวมาด้านนี้นะลูกหัวด้านนี้นะปอ
ให้แกนั่งก่อนก็ได้
เอาให้กันนั่ง เอาหัวด้านนี้นะหัวด้านนี้อ่า โอเค
อ่ะลุงอย่าไปยืนตากฝน
ครับในขณะนี้คุณยายก็ได้รับการรักษาจากคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บาดแผลที่ทุกท่านเห็นคือบาดแผลที่ถูกของมีคมทิ่มตำนะครับ และเป็นบาดแผลเรื้อรังจากโรคเบาหวานนะครับทำให้คุณยายนั้นเดินไม่ได้นะครับ เนื่องจากเกิดการอักเสบ แล้วจึงต้องมาหาหมอทุกๆวันเช่นนี้นะครับ แต่เดี๋ยวหลังจากนี้คุณยายจะไม่ต้องมาแล้วนะครับ เพราะเรากำลังหาวิธีที่จะช่วยให้คุณยายไม่ต้องได้มาตกตะกรรมลำบากเช่นนี้อีกนะครับ
ครับ
ไม่ไม่พี่จะบอกเลยว่าให้ลูก
ครับ
ให้ลูกมีชีวิตที่ดีเป็นคนดี
ครับ
พบเจอแต่คนดีเนาะ
ก็จึงพาเขาออกมาช่วยเหลือคนเนี่ยแหละครับ
ใช่ใช่เพราะเราแก่แล้วไงต้องภาวนาให้ลูกละ
ครับ ลงได้ไหมลูก
แต่หนูต้อง save ตัวเองด้วยนะลูก
ครับ
save โควิดนะลูกตอนนี้โควิดเยอะมากนะลูกเนี่ยลักษณะที่ใกล้ชิด
ครับ
นะลูก
ครับขอโทษนะครับ
ยายจ๋ายายจ๋ายายปิดจมูกให้ดีเนาะเดี๋ยวจะติดโควิดจากพยาบาล
เดี๋ยวไปติดอีก
คุณหมอครับแล้วในเบื้อง
ติดมาแล้ว
จ๋า
ต้นเนี่ยคิดว่าเขาจะรักษาประมาณกี่วันนะครับ
หลายวันแผลเบาหวานเล่นยากอยู่
หลายวัน ก็ยังต้องพามารักษาทุกวันอยู่ใช่ไหมครับ
อ่าตอนนี้ขอให้มาดูก่อนคือถ้าสมมติว่าแกน้ำตาลดี
ครับ
ก็แผลจะหายไวแต่ถ้าเกิดน้ำตาลในกระแสเลือดแกสูงเนี่ย
ครับ
ป้าแต่มันไม่ได้ล้อเนาะ
แผลจะยาก
อืม
ฮะ
แต่แกงจีนอะแผล
แต่ก็รักษาให้ท่านฟรีอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
คือตอนนี้พี่พี่ไม่ได้บอกฟรีนะแต่
อ่าครับ
แนะนำให้แกมาทำ
แนะนำให้ทำบัตรทองแล้วตอนนี้ก็คือให้ค้างชำระไว้ก่อนเนาะแต่ก็คือเหมือนอนุโลมแหละลักษณะแบบเนี้ย
อ๋อโอเค ได้ครับครับครับ ได้ครับ ครับโอเค
เนาะ
ว่านี้จ่าย
ขอบคุณนะครับอ่าลูก
อ่ะโอเคจ้า
พาตาปะ เอารีบไปลูกไปแล้วฝนตกแล้วเร็ว อุ้มใหม่ไหม โอเค เอารถเข็นไปคืนข้างในลูก ตาร่มกลางด้วยนะครับเดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวฝนตกแล้วครับ
จ้า
เป็นไงยายดีใจไหม
ดีใจจ้ะ
ตาดีใจไหมครับไม่ต้องเข็นรถแล้ว น้องทหารมาช่วยดีใจไหมครับ อยากให้เขามาทุกวันไหม
อยาก
อยากให้มาทุกวันนะ
ดีมากเลย
ครับยายเดี๋ยวพวกผมมาช่วยกันทุกวันเนาะ
จ้า
แต่ว่าน้องทหารมาช่วยชอบไหม
ชอบ
ครับครับโอเคปะ
ชอบใจที่ใจดี
ครับ ครับ โอเคนะ
ครับหลังจากนี้ก็คงหมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับซึ่งผมจะส่งคุณตากับคุณยายกลับคืนสู่บ้านของตนเอง
มีปะพอลองดูแอลกอฮอล์ในนี้มีปะ เดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวเสร็จทีเดียว
นะครับ ในการที่ผมนำเรื่องราวดังกล่าวมาเสนอนั้น ไม่ได้มีเจตนาหรือเรียกร้องอะไรจากสังคมนะครับ เพียงแค่ต้องการสะท้อนให้เห็นว่า เราในฐานะคนไทยด้วยกัน หากวันหนึ่งที่เราได้พบผู้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก หรือกำลังได้รับความเดือดร้อนนะครับ โดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่ เราไม่ควรที่จะมองข้ามหรือปล่อยเฉย หากเรามีสิ่งใดที่จะสามารถช่วยเหลือได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นหยิบยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ ไม่มากก็น้อย เพื่อให้ท่านนั้นอาจจะได้รับคลายความทุกข์หรือความลำบากที่เกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งผมเองนั้นต้องขอโทษ ผมเองไม่ได้ช่วยเหลือคุณตากับคุณยายด้วยทุนทรัพย์นะครับ เพราะผมเองก็มีเพียงแค่กำลังบุญเท่านั้น ที่จะทำให้คุณตากับคุณยายไม่ต้องได้ตกตะกรรมลำบาก เข็นรถกันเหน็ดเหนื่อย และไม่ต้องได้รับความอันตรายจากภัยที่จะเกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ จึงเลือกที่จะช่วยเหลือคุณตากับคุณยายในสิ่งเหล่านี้นะครับ
ถึงแล้วจ้า ถึงบ้านแล้วป้าเร็วเดี๋ยวรีบลงกัน อ่ะ เข้าบ้านกันครับ อุ้มเลยลูก โอเค เข้าไปที่นอนเลยครับ โอเค ตาเชิญครับ ครับ ครับ
ตาไม่อยากให้มาตาเกรงใจลูก
ไม่เป็นไรตาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับนะ
ตาเกรงใจ
ครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารับนะ
จ้า
ตาแล้วที่ตาเจ็บนี่มันเป็นที่ที่ตั้งแต่รถชนเหรอครับ
ตั้งแต่รถชนนั่นแหละ
เดี๋ยวไปหาหมอนะครับนะ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปก่อนนะไปครับสวัสดีครับตา
ครับนับเป็นที่น่ายินดีอย่างมากนะครับ ซึ่งคุณตากับคุณยายจะได้ไม่ต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลอีกแล้วนะครับ ซึ่งในเบื้องต้นผมก็ได้ประสานเจ้าหน้าที่ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับ เทศบาลเมืองสัตหีบ ซึ่งเป็นพี่ผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีม่วงข้างหน้านี้นะครับ ก็ได้เดินทางเข้ามาตรวจสอบนะครับ พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือคุณยายนะครับ เข้าไปเป็นคนไข้ในเคสนะครับ เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ของอาสาสมัครนั้น เดินทางมายังบ้านพักของคุณยาย เพื่อที่จะทำการรักษาบาดแผลให้ที่บ้านนะครับ โดยที่คุณยายจะได้ไม่ต้องไปยังโรงพยาบาลอีกต่อไปนะครับ ส่วนการรักษานั้นทางเจ้าหน้าที่จะดำเนินการรักษาจนกว่าบาดแผลจะหายดีนะครับ รวมถึงจะให้การดูแลในด้านร่าง สุขภาพร่างกายต่างๆ อีกด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำการตรวจร่างกายเพื่อในการที่จะประสานหน่วยงานในการที่จะเข้ามารักษา เพราะคุณยายนั้นมีโรคประจำตัวหลายโรค โดยเฉพาะโรคเบาหวานนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีและก็ต้องกราบขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ ที่ให้การช่วยเหลือคุณยายทำให้คุณตากับคุณยายไม่ต้องลำบากอีกต่อไปนะครับ
ซื้อที่ไหน
เขาก็ไม่เอาตังยา
ร้านไหนคนหัวว่ามาสิ